ช่วงคำถามกวนประสาท ตอนที่
34อะไรเอ่ยเข้าก็ไม่บอก ออกก็โวยวาย
สงสัยจะเป็นผัวที่กลับบ้านดึกแล้วมั้งเนี่ย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วสงสัยต้องเป็นโจรขโมยของในร้านแน่ๆเลยเนี่ย ไม่รู้แล้วยอมสรุปคืออะไร
ก็คลอดลูกไง ลูกร้องเลยอ่ะ เมื่อเราวางข้าวไว้บนโต๊ะ ทำไมข้าวถึงหาย
หาย มันเหงาจนแทบจะทนไม่ไหว ตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะไปไหนมาละดูงานมาหรือไง ยอมแล้วสรุปคืออะไรเนี่ย
ก็โต๊ะกินข้าวไง <laughs> เค้กอะไรมีแต่ผู้ชาย
เค้กหล่อ เค้กน่ารัก ไม่รู้และยอม
คัพเค้กไงวะ หนูอะไรไม่เคยเสียสาว
หนูสิงบอ
หนูไม่รู้จริง
ผิด
ๆยอมดีกว่าสรุปคือ
ก็หนูไม่ยอมสักอย่างอ่ะ ปลาปิรันย่าคู่กับอะไร
น้ำทะเลมั่ง
ผิด
สตูอะ
ผิด
ยอมดีกว่าสรุปคืออะไร
ก็ต้องคู่กับปลาปิรันปูไง <laughs> ฮ่าฮ่าหมาหางด้วน เจอที่ไหนมากที่สุด
หน้าเซเว่น
ผิด
ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน
ผิด
ไม่รู้และยอม
ก็ที่วัดไง
อะไรไปเจอที่วัดได้ไงหมาหางด้วนอะ
ก็ตัดหางปล่อยวัดไง <laughs> ทำไมน้ำทะเลจึงเค็มเค็ม
ใส่เกลือลงไปละมั้ง
ผิด
หรือว่าจากน้ำฝนอะ
ผิด
เฉลยมาเลยดีกว่าคืออะไร
ก็เพราะว่ามีคนฉี่ลงไปในทะเลไง <laughs> ปากอะไรน่าสงสารที่สุด
ปากดีนะเกินนะเรา
ผิด
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
ผิด
ยอมสรุปคืออะไร
ก็ปากกะตีนทีไง <laughs> อะไรอยู่หน้าโรงเรียน
รถขายไอติมวอล
ผิด
ร้านขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอะ
ผิด
ยอมอะ
สระโอไง <laughs> ทรมานปลาแบบไหนที่ทำร้านปีปลาก็ยังไม่ยอมตายสักทีอ่ะ
โอ้วางไว้บนบกหรอมั้ง
ผิด
ใส่โอมหินฝังดินเอาไว้
ผิด
ยอมก็ได้สรุปคืออะไรอ่ะ
จับกดน้ำไง <laughs>